สวัสดีค่ะ ชาวราศีธาตุไฟนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเมย์นะคะ เป็นช่องชื่อช่องว่า Judgement Tarot นะคะ ก็ใครที่เข้ามาใหม่ยินดีต้อนรับนะคะ แล้วคนที่กลับมาดูนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันมาตลอดนะคะ ธาตุไฟมีราศีอะไรบ้างนะคะ มีราศีเมษนะคะ ราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ราศีธนูนะ ย้ำอีกทีนึงว่าเป็นการดูแบบภาพรวมนะคะ คงไม่ได้ตรงกับทุกท่านเนาะ อะไรที่ฟังแล้วสบายใจก็เก็บไว้ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ ก็ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ID ไม่ใช่ ไลน์ ID สิ คลิกลิงก์ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ จะเป็น LINE Official ที่เมย์สร้างแยกไว้นะคะ ของช่อง แต่ว่าเมย์เป็นคนตอบเองนะ โอเคค่ะ เริ่มกันเลย เราจะมาดูพลังงานของชาวราศีธาตุไฟ กันก่อนนะคะว่า ตอนนี้พลังงาน ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคมเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานภาพรวมเนาะ Communities นะคะ บางคนคุณอาจจะได้เข้าสังคมบ่อยขึ้นนะคะ เจอเพื่อนฝูงนะคะ ช่วงนี้จะแต่งตัวสวยจะดูดีเป็นพิเศษ เมย์รู้สึกว่าจะต้องเข้าสังคมบ่อยนะคะ เข้าสังคมบ่อย ออกงานสังคมบ่อยๆ บางคนอาจจะได้ไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์นะคะ อาจจะเกี่ยวกับ ธุรกิจนะคะ เมย์รู้สึกว่าบางคนคุณจะได้คอนเน็กชันใหม่ๆนะคะ หรือว่า พบเจอ คนใหม่ๆที่จะเป็นผลดีกับคุณในอนาคตนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของเจอ หุ้นส่วนนะคะ หรือว่าอาจจะเจอคู่เจอความรักได้ด้วยเหมือนกัน <coughs> Victory นะคะ ใต้สำรับเป็นไพ่ Walk Away ชาวราศีธาตุไฟนะคะ น่าจะเป็นช่วงที่คุณเองดูสวย ดูหล่อ ดูดีนะคะ เป็นพิเศษ เป็นช่วงที่ชีวิตคุณตอนนี้นะคะ ได้รับชัยชนะแบบ 100% อะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดว่าคุณเสียไปนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนตุลานี้ เมย์มองว่าคุณจะได้กลับคืนมา บางคนคุณอาจจะ เดินหันหลังให้กับความสัมพันธ์นะคะ หรือบางสิ่งบางอย่างในอดีตเนาะ แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่เมย์ว่าคุณทำใจได้ เป็นช่วงเวลาที่คุณได้รับชัยชนะให้กับตัวเอง ธุรกิจการงานการเงินนะคะ ก็กำลังจะไปได้ดีนะคะ เพื่อนฝูงนะคะ สังคมใหม่ๆ แล้วเป็นสังคมที่ดีด้วย รอคุณอยู่นะคะ ในช่วง ครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคมนะคะ โอเค มาดูเพิ่ม แต่พลังงานดีมากๆนะคะ อยากเปิดธุรกิจอะไร อยากทำอะไร อยากลงมือทำอะไรช่วงนี้นะคะ ชาวราศีธาตุไฟทำได้เลยค่อนข้างดี นะคะ พลังงานที่เมย์ได้นะคะ เมย์รู้สึกว่าคุณจะได้เจอสังคมนะคะ หรือเจอผู้คนที่ทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากๆนะคะ คุณจะเจอคนที่คอย support แล้วก็สนับสนุนคุณ อาจจะไม่ใช่เรื่องความรัก แต่อาจจะเป็นเรื่องงานนะคะ ขออนุญาตดูพลังงานค่ะ ชาวราศีธาตุไฟ happy happy โอ้เป็นช่วงครึ่งเดือนแรกที่งานเงินดีมาก มีความสุขมากนะคะ เป็นช่วงที่ชาวราศีธาตุไฟจะมีความสุขมากๆ อาจจะ drink นะคะ อาจจะต้องออกไป drink นะคะ ไปเจอเพื่อนบ่อยๆนะ ช่วงนี้ New Life ว้าว ใต้สำรับเป็น Frog in the Road นะคะ ไม่ว่าบางคนอาจจะยังมีความสับสนอยู่กับบางสถานการณ์หรือบางสิ่งบางอย่าง แต่เมย์มองว่าช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคมนี้นะคะ อ่ะน้องหมาเห่าไม่เป็นไรเนาะ อาจจะมีเสียงกวนบ้างนะคะ <coughs> จะเป็นช่วงเวลาที่คุณเองเนี่ยจะมีชีวิตใหม่นะคะ จะเป็นช่วงที่ชาวราศีธาตุไฟเนี่ย คุณจะมีชีวิตใหม่ คุณจะได้รับชัยชนะนะคะ พลังงานบวกๆเลยที่เมย์ได้รับพลังงานคือดีมากนะคะ ก็ถ้าเรื่องราวนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของใครเมย์ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วย พลังงานค่อนข้างดีชีวิตในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคมนี้ เมย์ว่าคุณน่าจะเป็นหนึ่งในราศีนะคะ เป็น1ใน3ราศี ไม่ใช่1ใน3ราศี เป็น3ธาตุนะคะ เอ้ย <laughs> เป็น3ราศีที่ดวงดีดวงเด่นมากๆนะคะ ในช่วง ครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคมนะคะ พลังงานดีมากนะคะ เป็นช่วงที่เมย์รู้สึกว่าคุณจะมุ่งมั่นกับเป้าหมายตัวเองเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็จะได้รับชัยชนะนะคะ หรือว่าประสบความสำเร็จกับเป้าหมายของตัวเองด้วย ความสุขนะคะ ความสุขจริงๆนะ ถ้าเมย์ดู โอเค ต่อไปนะคะ เราจะมาดู energy พลังงานของคุณในเรื่องของความรักนะคะ ขออนุญาตดูพลังงานของชาวราศีธาตุไฟค่ะ บางคนรักใหม่นะคะ หนทางใหม่ ชีวิตใหม่นะคะ กำลังจะมีเข้ามาเนาะ ขออนุญาตดูพลังงานของชาวราศีธาตุไฟค่ะ ในเรื่องของความรัก ไพ่3ดาบ walk away ไปแล้วนะคะ คุณน่าจะเสียใจไปแล้วในอดีตนะ หรือบางคนอาจจะยังเสียใจอยู่ แต่เมย์มองว่าพลังงานที่เมย์ได้เนี่ย ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ครึ่งเดือนแรกนี้เนี่ย คุณจะมีความสุขมากขึ้น จะฮีลใจตัวเองมากขึ้น ไพ่ King of Wands คุณจะโฟกัสกับงานกับเงินนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานคุณดีมากนะ ชาวราศีธาตุไฟ The Fool มีโอกาสจะได้เดินทางไกล เดินทางท่องเที่ยวนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ คุณจะปล่อยนะคะ บางสิ่งบางอย่างไป ปล่อยความเสียใจนะคะ เดิมๆ ปล่อยคนเดิมๆไปนะคะ ปล่อยความคาดหวังนะคะ ไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ พลังงานคุณตอนนี้โฟกัสกับสิ่งใหม่ โฟกัสกับเรื่องราวใหม่ๆที่เข้ามามากกว่านะคะ บางคนน่าจะมีคนเข้ามานะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนานะคะ หรือเขาอาจจะเป็นชาวราศีธาตุไฟกับคุณนะคะ ธาตุเดียวกันกับคุณนะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ได้เหมือนกัน แต่ที่เมย์ดูเนี่ย มันเหมือนกับเมย์มองว่าคุณปลงแล้วกับเรื่องราวเก่าๆ สิ่งเก่าๆนะคะ เหมือนคุณยอมให้มันเป็นไปนะคะ เกิดอะไร อารมณ์เหมือนจะเกิดอะไรขึ้นก็ช่างมันเถอะนะคะ ฉันปล่อยให้มันเป็นไปแบบนี้ ฉันขอไปโฟกัสกับตัวเอง ไปโฟกัสกับสิ่งใหม่กับชีวิตใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นดีกว่านะคะ อู้น้องแมลง โอเค <coughs> ขอขยายไพ่3ดาบค่ะ ขอขยายไพ่3ดาบค่ะ 4ดาบ ใช่ค่ะ คุณอยู่ในช่วงของการพักอกพักใจนะคะ จากเรื่องราวเก่าๆ ความเสียใจเก่าๆ บางคนอาจจะผ่านความเสียใจเรื่องของการถูกหักหลังนะคะ มีมือที่3เข้ามาก็ได้ ไพ่ King of Wands ค่ะ ขยาย King ถือเหรียญ จะเป็นพลังงานของการที่คุณจะได้รับการตอบแทนนะคะ หรือผลตอบแทนจากการทำงานหนักหรือการวางแผนอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะกำลังวางอยู่หรือวางมาแล้วในอดีตนะคะ เน้นหนักๆเลยคือเรื่องเงินกับเรื่องงานนะคะ เด่นมากนะคะ จะได้รับความสำเร็จนะ ขออนุญาตขยายไพ่ The Emperor บางคนมีโอกาสเดินทางต่างประเทศพาสปอร์ตผ่านนะคะ ให้ระวังนะคะ นิดนึงปัญหากับหัวหน้างานนะคะ หรือปัญหากับคนที่เขาอาจจะมีอำนาจบารมีพอๆกับคุณอะไรอย่างเงี้ย มีโอกาสที่จะมีปัญหากับคนลักษณะนี้ได้ ถ้าคุณยังมีคนคุยอยู่ มีโอกาสจะมีปัญหาในเรื่องของ มีปัญหากับเขาคนนั้นนะคะ โดยเฉพาะชาวต่างชาติหรือชาวราศีเมษ มันยังมีความวุ่นวาย ยังมีความจุกจิกใจเกิดขึ้นอยู่นะคะ ไม่มองว่าคนคนนี้เขายังมองดูคุณอยู่นะ ยังไม่ได้ปล่อยคุณไป ขออนุญาตขยายไพ่ The Fool ค่ะ Page of Cups มีโอกาสที่จะมีพลังงานใหม่ๆ มีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ แต่เมย์มองว่าพลังงานของชาวราศีธาตุไฟตอนนี้ คุณยังไม่ได้อยากที่จะจริงจังกับใครนะคะ ยังไม่ได้อยากที่จะไปโฟกัสกับใคร ยังอยากมีอิสระ ยังอยากที่จะใช้ชีวิตใหม่ของตัวเองตอนนี้ให้แบบเต็มที่นะคะ ขออนุญาตขยายไพ่ Hangman Temperance ใต้สำรับเป็นไพ่ควีนถือดาบ ตั้งดาบตั้งธงในเรื่องของความรักมากนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เป็นช่วงเวลาที่เมย์รู้สึกว่าคุณจะไม่เปิดใจนะคะ หรืออาจจะยังไม่พร้อมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆ มีเข้ามาคุณคุยนะ คุณคุยค่ะ แต่ว่า คุณเองยังอยากพักใจอยู่ ยังไม่พร้อมที่จะให้ใจใคร 100% คุณอาจจะคุยเรื่อยๆนะคะ จีบเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ไม่ใช่จีบเรื่อยๆสิ ปล่อยให้เขาจีบคุณเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าคุณเองไม่ได้ให้สถานะกับใคร ยังอยาก มีความสุขกับชีวิตช่วงเวลานี้อยู่นะคะ เด่นมากๆนะ ธาตุไฟ ก็คือเรื่องงานกับเงินนะคะ หรือเป้าหมายที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ มันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แล้วก็เห็นผลในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ คนที่มีคนคุย คนที่คุณมีคนที่ดีลอยู่ มาดูกันว่าเขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ช่วงนี้ให้ระวังปัญหา <laughs> ไปทะเลาะกับใครนะ ชาวราศีธาตุไฟ ไพ่ควีนถือดาบเนี่ย ระวังไปทะเลาะกับใคร ใครพูดไม่ถูกหูก็ไปเหวี่ยงใส่เขาหมด อันนี้ระวังนิดนึงนะคะ เรื่องของคำพูด ช่วงนี้คุณจะใช้คำพูด ได้ดีได้เก่งเป็นพิเศษ ถ้าในเรื่องของการเจรจานะคะ ต่อรองคุณมีโอกาสได้รับชัยชนะนะคะ หรือว่ามีเกณฑ์ ถือไพ่เหนือกว่าในเรื่องของการต่อรองก็ได้นะคะ โอเค มาดูกันว่าเขาคนนั้นของชาวราศีธาตุไฟนะคะ คิดและรู้สึก อย่างไรกับชาวราศีธาตุไฟตอนนี้คะ คนที่มีปัญหา คนที่มีประเด็น 7ไม้เท้านะคะ บางคนเขาบล็อกคุณ คุณบล็อกเขานะคะ 4ดาบ เขาเองก็นิ่งเงียบนะคะ ไม่ได้คุยกันเลยเนาะ มันเหมือนเขาเองก็ยังไม่พร้อมที่จะคุยนะคะ เป็นช่วงของการพักใจทั้งคู่8ถ้วยนะคะ Death 8ดาบ พลังงานเขาลบมากเลยอะ บางคนนะคะ คุณบล็อกเขานะคะ แล้ว คุณน่าจะเป็นคนเดินหันหลัง ให้กับเขา เพราะเมนูแล้วเนี่ย ถ้าเขาเป็นคนที่เดินหันหลังให้กับคุณ ทำไมเขาดูเครียดขนาดนี้ บางคนคุณบล็อกเขานะคะ เขาไม่สามารถที่จะรับรู้ชีวิตคุณได้ หรือถ้าในกรณีที่เขาเอง เดินหันหลังให้กับคุณไป คนนี้เมย์รู้สึกเหมือนเขาเองกำลังรู้สึกว่าเขาคิดและตัดสินใจผิด เพราะกลายเป็นว่าตัวเขาเองที่เป็นคนต้องมานั่งทุกข์กับการตัดสินใจของเขาเอง บางคนเขาอาจจะคิดว่าคุณไม่อยากที่จะให้โอกาสเขาแล้วนะคะ ไม่ให้อภัยเขาแล้ว เขาคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยจบแล้วนะคะ คุณไม่เอาเขาแล้วอะไรเงี้ย ขออนุญาตขยายไพ่7ไม้เท้าค่ะ 5 เหรียญ ถ้าคุณบล็อกเขานะคนนี้เมย์รู้สึกว่าเขาอะคิดว่าคุณใจร้ายใจดำมาก เขาเหงานะคะ บางคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องเงินนะคะ เมย์มองว่าเขาเหงา เขามองว่าคุณเองอะดูไม่แคร์ ดูไม่สนใจเขาเลยนะคะ เขาคิดถึงคุณนะ คนนี้เขาคิดถึงคุณ ก่อนจะนอนเขาก็คิดถึงคุณ บางคนเขาฝันถึงคุณบ่อยมากนะคะ ไพ่สี่ดาบ ขออนุญาตขยายไพ่สี่ดาบค่ะ 1 เหรียญ ขออนุญาตขยายไพ่8ถ้วยค่ะ Queen of Wands เมย์ขอเปิดให้หมดก่อนนะคะ ขออนุญาตขยายไพ่ Death and Rebirth ค่ะ Page of Cups ขอขยายไพ่8ดาบค่ะ เหมือนเขาคิดถึงคุณตลอดเวลาไพ่ The Lovers ขึ้นมาใต้สำรับเป็นไพ่ Justice High Priestess The Chariot มันเหมือนคนคนนี้จะต้องมีการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ให้มันชัดเจนนะคะ ให้มันถูกต้องเนาะ อาจจะเป็นชาวราศีตุลนะคะ ชาวราศีกรกฎ ชาวราศีมีนที่คุณจะต้องดิวนะคะ ชาวราศีพิจิกก็ได้ คนคนนี้ เมย์มองว่าเขาเองยังมี passion กับคุณอยู่นะคะ เขาอยากจะจบสถานการณ์ที่ไม่มีการคุยกัน นะคะ เขาอยากจะทักมาขอโทษ บางคนก็อาจจะทักมาเพื่อพูดคำดีๆบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อพูด อะไรดีๆที่ทำให้คุณรู้สึกดี เมย์มองว่าหลังจากที่ไม่ได้คุยกันมาสักพักหรือห่างหายกันไปสักพักเนี่ย เขาอยากที่จะมามอบอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันมั่นคงกับตัวคุณ นะคะ ไพ่8ดาบกับไพ่ The Lovers เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีเมถุนได้เหมือนกัน เมย์ขออนุญาตขยายเพิ่ม เพราะพลังงานของคนคนนี้เมย์มองว่า ถ้าคุณเป็นคนหันหลังให้เขา เขาเองรู้สึกเสียดายแล้วเสียใจ ถ้าเขาเองเป็นคนหันหลังให้กับคุณ เขาเองเสียใจแล้วก็รู้สึกผิดหวังกับการตัดสินใจของตัวเอง กลายเป็นว่า มันเหมือนคนที่เพิ่งรู้ใจตัวเองในวันที่สายเกินไปหรือในวันที่เสียอะไรไปแล้วนะคะ มันเหมือนพลังงานต่อจากคลิปธาตุไฟราศีที่แล้วหรือเปล่า นะ ขออนุญาตขยายค่ะ สรุปไม่อยากรู้ว่าใครเป็นคนหันหลังให้ใครแล้วหันหลังด้วยเรื่องอะไรนะคะ 10 เหรียญ The Strength 2ไม้เท้า 2 เหรียญ บางคนน่าจะมีปัญหานะคะ หรือการเดินหันหลังนี้นะคะ ไม่ว่าน่าจะเป็นคุณเองที่เดินหันหลัง ใช่ พลังงานของคุณคือคุณเดินหันหลังให้เขา โอเค ไม่เข้าใจละ คุณเองเลือกที่จะสตรองด้วยตัวคุณเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย สาเหตุที่คุณหันหลังให้ เพราะมีใครสักคนในนี้เลือกไม่ได้ ตัดสินใจไม่ได้ในเรื่องของการ จะจริงจังไหมนะคะ ถ้าเป็นรักสามเศร้าเขาก็เลือกไม่ได้ นะคะ มันเป็นไพ่ The Tower ขึ้นมา มันน่าจะเป็นการตัดสินใจหรือเป็นการจบแบบกระทันหันด้วย นะคะ บางคนเมย์ไม่รู้ว่าคุณเองจะให้โอกาสเขาไหม แต่เมย์มองว่าพลังงานของตัวคุณเองค่อนข้างดีมากๆ แล้วคุณน่าจะกำลัง enjoy กับชีวิตใหม่ของตัวเองที่มีอยู่นะคะ บางคนคุณอาจจะเลือกที่จะไม่ให้โอกาสเขาอีกเนาะ เรื่องราวของปัญหาที่เกิดขึ้นคือ น่าจะมีในเรื่องของการหนึ่งเขาตัดสินใจไม่ได้ว่าเขาอยากจริงจังไหม บางคนเขาอาจจะกำลังตัดสินใจนะคะ หรือเลือกไม่ได้ว่าอยากที่จะอยู่เป็นโสดแบบนี้ต่อไป หรือว่าเลือกที่จะจริงจังกับเราดีนะคะ อะไรประมาณนี้ หรือบางคนถ้าในอดีตที่ผ่านมาเขาให้คุณเองไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าคือเขาเลือกไม่ได้ จนสุดท้ายเองคนน่าจะเลือกที่จะเดินออกมานะคะ เลือกที่จะมีความสุขกับตัวเอง เลือกที่จะมีความสุขกับชีวิตใหม่ที่เข้ามาเนาะ อยากรู้ไหมว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่า โอเคนะคะ แต่เมย์ดูแล้วมีโอกาสนะ ที่คนคนนี้จะกลับเข้ามา เพราะสุดท้ายแล้วเมย์มีความรู้สึกว่า เขาจะทนไม่ได้นะคะ ในการที่จะเสียคุณไป เนาะ ทนไม่ได้ที่จะเสียคุณไป เขายังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ ออกจากหัวไม่ได้เลย น่าจะมีการติดต่ออะไรมาจากคนคนนี้นะ สิ่งที่เมย์คิดใช่ไหมนะคะ จะติดต่อมาค่ะ บางคนระยะเวลาอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เท่ากันนะคะ อาจจะช้าอาจจะเร็ว แต่เมย์มองว่าบางคนอาจจะเป็นช่วงปีหน้านะคะ หรืออาจจะภายใน 3-4 เดือนก็ได้ที่คนคนนี้จะกลับมา มีโอกาสได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ กับอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะ <laughs> โอเค มาดูกันว่า Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุไฟนะคะ ไพ่ Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุไฟคะ พลังงานที่เมย์ได้ของจากคุณเลยคือคุณ no สน no care มากอะจะมาไม่มาก็เรื่องของเธอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ตลกดีนะ พลังงานของคุณเนี่ย คุณ strong แล้วนะคะ คุณมีความสุขกับชีวิตตัวเองแล้ว Romance Angel อยากจะบอกอะไรเรื่องของความรักของชาวราศีธาตุไฟคะ Very soon นะ Clearly decide what you want so that it come to you now นะคะ เร็วๆนี้นะคะ เร็วๆนี้ไพ่บอกเร็วนี้ Religion factors. Your love life is influenced by your religious upbringing and spiritual path. บางคนเป็นคนที่มีbackground ต่างกันนะคะ Recognition someone from your past is returning to your life นะคะ ตลกดี Worth waiting for ใต้สำรับเป็น passions บางคนคุณจะเลือกที่จะใช้ชีวิตใหม่เลือกคนใหม่นะคะ ถ้าคุณอยากที่จะได้คนใหม่ มีโอกาสที่จะเป็นคนใหม่ บางคนเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนานะคะ มีปัญหาในเรื่องของศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องได้ด้วยเหมือนกัน ถ้าคุณรอให้คนเก่ากลับมานะคะ มันจะเป็นการ รอ มันคุ้มค่าต่อการรออย่างนี้ดีกว่า นะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาให้อภัยนะคะ ได้กลับมาเรียนรู้กันใหม่ แต่เมย์มองว่า passion ใหม่ๆ คนใหม่ๆ ก็จะมีเข้ามาให้คุณเลือกนะคะ นี่คือพลังงานที่เมย์ได้เนาะ Divine timing is at working in your love life นะคะ บางคนเลิกกันไปสักพักหนึ่งแล้ว บางคนอาจจะเลิกกันไปเป็นหลักเดือนหลักปีนะคะ บางคนคุณก็อาจจะไม่ได้คิดหรอกว่าเขาคนนี้จะกลับมา แต่มีโอกาสที่คนคนนี้คนที่อยู่ในใจคุณนะเขาจะกลับมานะคะ กลับเหมือนกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ กลับมาทำอะไรใหม่ๆนะคะ ไม่ให้มันซ้ำเดิม ไม่ให้มันเป็นแบบเดิมนะ บางคน เมย์มีความรู้สึกว่าคุณอาจจะรู้สึกเหมือนแบบหนังสือเล่มเดิมจบเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่า ด้วยความที่มันเป็นไพ่ Death กับ Rebirth แล้วก็เป็นไพ่ Page of Cups อะเมย์มองว่า ไม่จบเหมือนเดิมนะไม่จบเหมือนเดิม มีโอกาสที่คุณกับเขาจะเป็นคู่กันได้ด้วยเหมือนกันนะคะ กลับมามีpassion กับกันมากกว่าเดิมด้วย กลับมารักกันมากกว่าเดิมด้วยในกรณีบางคู่นะคะ อันนี้มันเป็นภาพรวมนะ คงไม่ได้เป็นเรื่องราวของทุกท่านทุกคนนะคะ โอเค มาดูกันว่าเขาคนนั้นมีอะไรอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุไฟคะ เขาคนนั้นมีอะไรอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุไฟคะ เมย์รู้สึกเหมือนมีบางคนตอนที่ดูคลิปนี้นะคะ อาจจะบอกว่ากลับมาทำไมไม่เอาแล้วนะคะ กลับมาทำไม เธอกลับมาทำไม <laughs> อะไรประมาณเนี้ย ไม่เอาไม่เอาอะไร อยากได้คนใหม่มากกว่าอะไรประมาณนี้นะ เขาคนนั้นอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุไฟคะ ถ้าบอกกับชาวราศีธาตุไฟได้นะคะ ณ ขณะเนี้ย คนคนนี้อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุไฟเอ่ย It is your fault.
I'm sorry เขาโทษคุณที่คุณหันหลังให้กับเขา บางคนเขาโทษคุณที่คุณไม่ให้โอกาสเขานะคะ เป็นไปได้นะ เออ เป็นไปได้ It is my fault แต่เขารู้ว่าส่วนหนึ่งก็เป็นความผิดของเขาเองนะคะ ที่ทำให้คุณหันหลัง แต่บางคนเขาโทษคุณที่คุณหันหลัง หรือไม่ให้อภัยเขา หรือไม่ให้โอกาสเขา I need time นะคะ เขาต้องการเวลา Do you want me ใต้สำรับเป็นไพ่ Leave me I wish I can do it บางคนก็อาจจะเป็นคนบอกให้คุณเองหันหลังให้จากเขานะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนบอกให้คุณไปเอง หรืออาจจะเป็นคนบอกคุณเองว่า ไม่ต้องอยู่ตรงนี้หรอกนะคะ ทิ้งเขาไปเถอะ ไปเลือกสิ่งอื่น ไปมีความสุขเถอะอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเมย์มองว่ามันน่าจะเขาคิดว่านะคะ น่าจะเป็นความผิดของเขาเองที่วันนั้นพูดไปแบบนั้น พูดไม่คิดนะคะ ทำอะไรไม่คิดนะคะ แต่มันมีนิดนึงนะที่เขาเองก็จะมีความรู้สึกว่า ทำไมคุณไม่ให้อภัยเขา ทำไมคุณไม่ให้โอกาสเขาเลย เขารู้ตัวว่าเขาผิด แล้วเขาอยากจะรู้ว่าถ้าเขากลับมานะคะ หลังจากที่เขาไปเคลียร์หรือไปสะสางหรือไปตัดสินใจอะไรแล้วก็แล้วแต่นะคะ ที่เขาต้องการเวลาของเขาไปเนี่ย เขายังอยากที่จะรู้ว่าคุณเองยังต้องการเขาไหม นะคะ I need time ขยาย I need time marry me โอเค บางคนเขากลับเข้ามาเพื่อ ไปพิจารณาตัวเอง แล้วกลับเข้ามาเพื่อขอคุณแต่งงาน นะคะ ก็ได้นะ โอเค ขอทิ้งไว้แค่ เอ้ย ไม่ใช่ทิ้งสิ ยังนะคะ มี ไพ่คำแนะนำนะคะ ให้กับชาวราศีธาตุไฟ มาดูกันว่า Whisper of Love เนี่ย อยากจะให้คำแนะนำอะไรในเรื่องให้กับชาวราศีธาตุไฟเรื่องของความรักนะคะ บางคนเขาเป็นคนให้คุณไปเอง แต่สุดท้ายแล้วพอคุณไปเขาอยู่ไม่ได้ มีความรู้สึกแบบนี้ <coughs> ไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำชาวราศีธาตุไฟคะ Consider your foundations นะคะ Look at how committed you are to love บางคนกลับมาแล้วชัดเจนกลับมาเป็นครอบครัวนะคะ บางคนตอนนี้ถ้าคุณแพลนที่จะซื้อบ้านซื้อที่ดินมีโอกาสที่จะได้นะคะ Be supportive make a genuine effort นะคะ to show you care อันนี้เป็นสัญลักษณ์คุณด้วยนะ เหมือนเขาจะกลับเข้ามาเพื่อแสดงความรู้สึกว่าเขาแคร์นะคะ เขาอยากที่จะมีชีวิตร่วมกันกับคุณอะไรอย่างเงี้ย แต่ อันเนี้ยถ้าคุณเป็นชาวธนูหรือคุณเป็นชาวราศีธาตุไฟเหมือนบางคนน่ะ เป้าหมายคุณน่ะชี้ไปทางอื่นแล้วนะคะ มุ่งมั่นไปทางอื่นมากกว่านะคะ แต่คนคนนี้จะกลับเข้ามาเพื่อเชสคุณกลับเข้ามาเพื่อขอโอกาสกับคุณ อีกหนึ่งใบค่ะ Getting to know each other learn to meet another need for love บางคนคุณเลือกที่จะไปรักใหม่นะคะ ไปรักคนใหม่ ไปให้โอกาสคนใหม่ๆ ไปให้โอกาสตัวเองได้รู้จักนะคะ คนใหม่ๆ Be authentic นะคะ authentic นะคะ Be real and true to who you are and how you feel ไพ่บอกว่าไม่ว่าคุณจะให้โอกาสคนนี้หรือไม่นะคะ ไพ่บอกอย่างน้อยเนี่ย ก็เป็นตัวเองนะคะ ตัดสินใจนะคะ เหมือนกับว่าคุณเองมีโอกาสที่จะได้ตัดสินใจ ให้คุณเองเป็นคนเลือก ถ้าคุณเองอยากจะเลือกชีวิตใหม่ มีความสุขกับสิ่งใหม่ๆ คนใหม่ๆ อย่างน้อยก็ปฏิเสธเขาไปด้วยคำพูดดีๆนะคะ หรือน้ำใจอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ต้องไปพูดจา <laughs> หักหาน้ำใจทำให้เขาเสียอกเสียใจนะคะ เพราะ <coughs> เท่าที่เมย์ดูอะคนคนนี้เขาตั้งใจจะกลับมา เป็นคนที่ดีขึ้นจริงๆแหละ แต่ก็อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะคะ โอเค ไม่มีอะไรแล้วค่ะ อยากปรึกษาส่วนตัวดูดวงส่วนตัวดู เอ้ย ปรึกษา อยากดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัวรบกวน คลิกลิงก์นะคะ ที่เมย์ให้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย